วันนี้เมนูง่ายๆแต่อร่อยเด็ดครับของร้านเจ้อ้อนแกงใต้ตลาดนานาเจริญนะครับ เมนูอะไรครับวันนี้
อ่ากะหล่ำทอดน้ำปลาครับ
กะหล่ำปีทอดน้ำปลานะครับ มันจะมีเทคนิค
ใช่ทำให้อร่อยให้หอม
หอมอร่อยนี่
ง่ายนิดเดียวพี่
ง่ายนิดเดียวครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาสอน
อันนี้คือกระเทียมกับน้ำมัน
ครับผมเจียวให้หอมเลย
นะครับ
เจียวให้ในกระเทียมค่อนข้างเหลืองนิดนึง เมนูนี้ไฟไฟต้องแรงนิดนึง
ใช้ไฟแรงใช่ไหมคือจะเพิ่มความหอมมาเหรอให้มันหอมใช่ไหม
ใช่ถ้าเรา ไม่ถ้าเราผัดมันสลดไปมันก็จะไม่อร่อยมันไม่กรอบ
อ๋อ ใช้ไฟแรงเพื่อให้
ไฟต้องแรงแล้วต้องรีบผัดแล้วก็ขึ้นได้เลย
อ๋อครับ
นะพี่
นี่ครับเทคนิคเทคนิคครับ
นี่ฮะเทคนิค กระเทียมเริ่มหอมแล้ว ง่ายๆเลยพี่เทคนิคให้มันหอมน้ำปลาดาดไปเลย เนี่ยกะหล่ำทอดน้ำปลา
อืม
นี่ครับใส่ไปเลยครับ
พอทีแรกผมนึกว่าใส่กะหล่ำก่อนไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ครับ
อ๋อดาดเพื่อให้ให้มันหอมก่อน
ใช่ครับ
นี่เทคนิคครับ
นี่ครับ แล้วก็ใส่กะหล่ำ
ตามด้วยกะหล่ำไปเลยครับ
กะหล่ำต้องค่อยๆเติมเพราะว่าเราผัดค่อนข้างเยอะ เห็นไหมเขาได้กลิ่นหอมเลย
อืม หอมขึ้นมาเลยครับ
ง่ายแต่ขายดีเมนูนี้ไม่พอขายวันละกระทะใหญ่ๆ
ครับ อืมหอมมากครับ ว้าวดู
อ่ะแล้วเราก็เติมให้หมด ชึบ ล้นกระทะเลย
<laughs> เมนูง่ายๆแต่อร่อยเด็ดครับ
อ่าทีนี้เรามาปรุงกันก่อนปรุงต้องเบาไฟครับไม่งั้นไหม้ ถ้าไหม้แล้วมันจะขม
อ๋อ
ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาล
แค่นี้นะฮะปรุง อร่อย ไม่พอขายนะพี่เมนูนี้
ขายดีมากครับ
เร่งไฟเลยทีนี้ เร่งให้แรงเลย
พอปรุงเสร็จก็เร่งไฟแรงเลยใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ ผัดแค่พอให้มันแบบสลด
นี่ครับหอมน่าทานมากครับ กินกับข้าวร้อนๆนะเด็ดเลยครับ
ใช่ พอมันเริ่มสลดแล้ว เติมน้ำมันหอย
ว้าว
ผัดต่ออีกเล็กน้อย
เชฟเบสเขาจะชำนาญนะครับก็คือ
ครับอันนี้ใช้ความเคยชินฮะ
ความเคยชินนะทำทุกวันนะครับ
ใช่ครับ
ดูครับโอ้โห
นี่ครับเสร็จแล้วกะหล่ำปีทอดน้ำปลา
เรียบร้อยครับ กะหล่ำปีทอดน้ำปลาร้านเจ้อ้อนแกงใต้
โรยกระเทียมนิดนึง
ขอเติมอะไรนะครับอันนี้
กระเทียมเจียวครับ
กระเทียมเจียวหน่อย
เพิ่มความหอม
ว้าว
โอเคพร้อมขายได้เลยพี่
เรียบร้อยครับ
เงาเงาสวย
น่าทานมาก
ๆสามสิบบาทพี่
สามสิบบาทเหรอครับโอ้
สามสิบบาทเมนูนี้ ขายดี สังเกตว่าผักมันจะ ไม่สุกจนเกินไป
อ่าฮะครับ
มันยังคงความกรอบของกะหล่ำอยู่ นี่ถ้ากินร้อนๆนะพี่อร่อยมากข้าวสวย
กรอบแล้วหอมมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
หอมน้ำปลาครับหอมมาก
เทคนิคง่ายๆพี่ ปรุงง่ายๆโอเค นี่ครับ
นี่ครับได้แล้วครับ
กะหล่ำ
เมนูกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับ
ใช่ครับ
โดยเชฟเบสสุดหล่อของเรานะครับ ร้านเจ้อ้อนแกงใต้นะครับตลาดนานาเจริญนะครับ นี่ ว้าว